สวัสดีครับ เอวิถีคนเดินดินครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อหญิงค่ะนักตัดใจค่ะ
เออวันนี้น้องนัทมีอะไร
ค่ะจะเรื่อง
สิถอนแขวให้เบิ้งอีกแล้ว โอ้ไหนไหนไหนถอนหน่อยถอนเร็วเร็วไหนยกไหนพ่อดูหน่อย
พ่อต้องต้องเอาหลักจิตุมามา มามาเทสเทสพาหนูก่อนเร็ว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 ดูดูเนี่ยไม่ไม่ได้อะไรออกมาพาหนูถ้าหนูหนูหนูเอาวันออก
ทำไมไม่พูดดีๆวะ
ถ้าเนี่ยจะไม่ไหลออกมา
อืมอ่ากระดาษที่ชูว่าให้ อ่ะไหนถอนเลยใกล้ออกก็นี่สี่ขึ้นปปปหนึ่งนะพี่น้องสี่หกขวบแล้วฟันน้ำนมก็เริ่มร่อน ไหนว่าดูก่อนไหนโอ้โหไหนไหนพ่อว่าดูก่อนดิมันเป็นยังไงไหนไหนไหนโอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะลูกเห็นไหมฟันฟันเกิดแล้วไหนพ่อพ่อจับดูก่อนแป๊บหนึ่ง
งานแม่ให้หนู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 ได้เองนะ
เอ้ยอู้เนี่ยไหนพ่อโยกมันไม่เจ็บหรอกไหนพ่อดูก่อนเออไหนไหนพ่ออยากดูไหนดูชัดดิโอ้ดูชัดเลย
อ้าวเอาเอาเอง
เออเอาออกเองหนูเอาออกเองอะ
หนูหนูจะด้วยก่อน
<laughs> พี่น้องมันแห้งเอากระดาษจะจูก็เต็มปากเลยเอาดึงออกเร็วเร็วเร็วดึงออกเลยนะเอาดินต่อออกมึงพี่น้องสิออกยังไงเอาเอาเอาเลือดมันจะไหลลูกรีบดึงออกเร็วดึงออกเลย <laughs> แต่ธรรมดาครับเด็กหน่อยช่วงนี้ก็กำลังยังไงอุ้ยออกแล้ว
ที่นี่เอาไปโยนใส่หลังคา
เอาเดี๋ยวว่าเก็บไว้ให้
เดี๋ยวไว้ที่โดนนะ
ไหนดูฟันดิฟันหล่อเปล่า <laughs> เรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> เนี่ยครับมันกล้วยมากมันขันเฮาว่ารีบถอนพี่น้องไอ้ปัญหาก็คือว่าขันว่าเฮาว่ารีบถอนนี่ครับแขวมันจะเกิดไหนอาปากรพ่อบอกบอกบอกท่านผู้ชมมาก่อนเนี่ยครับแขวมันก็มันจะเกิดซ่อนมองนี่เห็นไหมขันเฮาว่าฝ่าถอนออกพอถอนออกปุ๊บเดี๋ยวเขามันก็สิแขวมันก็สิดันเข้ามาเคลื่อนเองพี่น้องแต่ว่าฝ่าถอนเนี่ยแขวมันจะเกิดซ่อนรถช่วงนี้เด็กหน่อย <laughs> พวกไงพี่น้องฟันน้ำนมเอ่อเริ่มรุดออกลายแล้วครับช่วงนี้แขวแท้สิเริ่มเกิดเอาไปบ้วนปากไปครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผมน้องทัศน์บ๊ายบายหน่อยอ้ายบายฟันหล่อเก่งมากเลยลูกโอ้ถอนเด้งได้ด้วย
บาย
บ๊ายบายจ้าสวัสดีครับ <laughs> เบิ้ลเนี่ยพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง <laughs> พอกันคลิปหน้าครับผม